คิมคิมคิม
อืม
เครื่องถ่ายเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเปิดเครื่องไม่ติดเลยอ่ะ
Main power ปิดอยู่หรือเปล่าได้ลองเปิดดูหรือยัง
ยังเลยงั้นเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ
อืม
เครื่องติดแล้วเริ่มเปิด main power จริงด้วยขอบคุณนะ
หากคุณลูกค้าเปิดเครื่องไม่ติด รบกวนทางคุณลูกค้าตรวจเช็ค Main Power ก่อนนะคะ ว่า Main Power ของเครื่องเปิดอยู่หรือไม่ หาก Main Power ของเครื่องเปิดอยู่ แล้วยังไม่สามารถเปิดเครื่องได้ รบกวนทางคุณลูกค้าติดต่อแอดมินได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ